คนก่อนดื่มนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ โอเคสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mike Mike Bkk Big Bike อีกครั้งครับ วันนี้ชิวๆอยากทาน เสือพ่นไฟครับที่ Siam นะมุ่งหน้า Siam ครับ Siam square ฟังเสียงท่อ ชัดๆด้วยครับฟังเสียงท่อ โหดๆครับติดไมค์2ตัวนะเดี๋ยวนี้ได้สูตรใหม่ครับติดไมโครโฟน2ตัวนี่ ไปครับฟังกัน เนี่ย ศาลพระพรหมตรงนี้ครับปกตินี่นักท่องเที่ยวจีนคือแน่นเอียดนะครับเนี่ยซ้ายมือผมเนี่ย นี่ตรงนี้ตอนนี้คือแบบเงียบเหงามากครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
Okay.
จะถึงแล้วทุกคน ใจกลางเมืองครับ Bkk นะ รู้สึกอยากกิน เสือพ่นไฟขึ้นมาครับ ใครรู้จักบ้างครับเสือพ่นไฟมีใครรู้จักไหมครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะเสือพ่นไฟมันเป็น ชาครับ ชานมไข่มุก แก้วประมาณ100 กว่าบาท ตรงนี้มันเป็นทางออกนะเข้าไม่ได้เนี่ยซอยอยู่ในนี้แหละ ตรงนู้น เดี๋ยวเราหาทางเข้ากัน อันนี้ก็ทางออกครับทุกคน เข้าตรงไหนได้ นี่เข้าตรงนี้ได้ครับ โห ดูดิเงียบหมดแล้วอะ โรงหนังสกาล่าครับทุกคน รื้อหมดแล้ว เนี่ยย่านนี้ปกติแล้วแบบ วัยทีนนะครับวัยทีนวัยรุ่นนะครับ แน่น นี่ Fire Tiger เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อร้านนี้แหละ นี่ครับ Tiger Fire Dessert Cafe ครับ โหจอดรถเมื่อกี้40 บาทเลยนะทุกคนเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว จอดแค่แบบ10 นาทีครับเดี๋ยวกลับละ ไม่ได้เอาไมโครโฟนมานะเดี๋ยวเราจะรับ เครื่องดื่มจากปากน้องเสือเนี่ยครับ
คนก่อนดื่มนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ได้แล้วทุกคน <laughs> มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ นี่ครับทุกคน Siam โคตรเงียบตอนนี้ หวานมันครับ ต้องการความหวานนะ นี่ออกมาเพราะการนี้โดยเฉพาะเลยครับ นัดพวกไม่ได้อยู่บ้านก็เหงา <laughs> บรรยากาศ Siam มันเงียบเหงามากตอนนี้ กล้องหน้านะผมก็ไม่รู้จะมองไหนดี <laughs> ไปครับทุกคนกลับแล้ว ตอนออกมาเมื่อกี้นี่ มีแดดนะครับ แดดออก แต่พอเราออกมานี่ฝนจะตกแล้ว <laughs> นี่การ์ดแฮนด์ผมมีประโยชน์ไหม ห้อยเสือพ่นไฟได้ด้วยครับ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ โอ้ยรู้สึกอยากทานอะไรหวานๆขึ้นมานะเลยนึกขึ้นได้ว่า ชอบทานอันนี้มากครับ Tiger Fire ขี่เข้าเมืองเลยนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่ช่อง Mike Mike Bkk Big Bike นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ เป็นไงเสียงท่อชัดไหมทุกคน <laughs> ไมค์2ตัวนะเดี๋ยวนี้ สุดยอด